ใครกินหมดวะ ฮายนี่เธอนี่เอสุภาษิตส่งมานี่นี่นี่เธอนี่นี่มีนี่นี่ แล้วนี่ นี่เธออู้ ชี นี่ นี่ กุ้ง กับน้ำจิ้มนี่ น้ำจิ้ม นี่น้ำจิ้มและอันนี้นี่ไข่พะโล้พี่ต้อมเดี๋ยวนี้นี่ไข่พะโล้นี่ ไข่พะโล้เอสุภาชัยนี่ อือหือนี่ไข่พะโล้ นี่ไข่พะโล้ นี่ นี่ยังมีอีก นี่ นี่อะไรกินหน่อยดิ นี่ ไอ้อันนี้นี่ นี่นี่ นี่ ใส่เข้าไป แยกผัก ผักไปนี่ นี่น้ำจิ้ม นี่ อืม อืม กรรไกร กรรไกรพี่นุชกรรไกร ไม่มีกรรไกรแล้วเอาดิ นี่ นี่อันนี้ นี่ โอ้ มีอันนี้ซ่อนนะ มันปู โอ้ยโอ้ อืม นี่ ตามเข้ามาเขาสัก มันปูนี่ นี่ อืมมันน่ากินน่ากินมาก นี่ ตั้ม นี่มีมันปู นี่พี่ตั้มนี่ อืม อร่อยมากเลยพี่ตั้ม นี่มันคือแบบมันปูล้วนๆนี่อู้ อืม อืมอร่อยมากเลยอ่ะ อืม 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 นี่ อืม อืม นี่โอ้โห นี่ น้ำจิ้ม ราด นี่อือหือ อืม อืม ไข่พะโล้ อืม โอ้ อืม อ่ะ เนี่ย เนี่ย ดู อ่ะ ใครกินหมดวะ อืม เนี่ย นี่อีกอู้ บาย